สวัสดีครับ
กันฮะ
ป้าสวัสดีครับ
เออสวัสดีจ้าตาเอ็ม
โอ้นึกว่าสิถ่ายอยู่พุ่น
เล่นร้อยเมตรเลย
ลุงกิมมาส่งซิกเลยว่ะ
ฮะมารถซีล้อ
สองหล่อมาบ่ได้บ่
มาบ่ได้
ป้ากินข้าวยัง
ขอบคุณครับ
นี่เลยเขานั่งกินเลย
ของข้าว
ไปฝากสามี ฝากสามี ฝากสามี
เรื่องจะกินกับสามมนส้มตำพอดีเลยปะ
โอ้พอดีพอดี
เมนูเด็ด
ไอ้มน
เดี๋ยวไปส่องความคืบหน้าก่อนนิดนึง
เดี๋ยวมันจะ
จ้าจ้า
โอ้ ขอใครซะเนี่ย
โอ้ยจะขอเอาเลย
เออกินยังไงใครอันนี้
อืม
กล้องจับได้พอดี
ทำมือเอาไปเลย
กินไหมเอาไข่ออกมาเราใส่ไม้ด้วยเร็ว
อุ้ยแมงวันแมงวันแมงวัน
เอาบ่ได้เห็นบอลกินนะแม่คน
เห็นเห็นที่สองผัวเมียมันกิน
โอ้ยเขาแหงใจไล่เขาไล่เขามันจะเขาย่ำหรือบ่ย่ำ
เนาะ
ป้าป้ามากินเร็ว
เอามาป้า
พี่เองเทเล
ข้าวเหนียวมาป้า
ป้าพี่แอนทำความสะอาดห้องตัวเองพี่น้องเอ้ยดูดูดูเขาจะมาอยู่เย็นนี้
มีกินอะไรกินบ้าง
สร้างว่า
หนูจะนั่งซื้ออะไรมัน
นั่น
ทำทุกห้อง
ป้าประตู
คือร้านนี่
ไม่มีแม้
ตรงข้ามนั่นน่ะบ่
แมนคนหลายหลาย
เอาห้องตัวเองไม่ทำเหรอ
ร้านนั้นร้านน้ำผู้สาวแล้วร้านน้ำผู้สาวไปนั่ง
เอาอีกแล้ว
ร้านเอ็มเมา
นั่นโยนเนี่ย
เอาก็ขี่รถน้ำเจ้าจะจอดเบิ่งตลอดเนาะถามป้าเบิ่งเคยเปล่าแล้วฟังอยู่
ยัง
แล้วเจ้ามักจอดช่องผู้สาวอยู่ร้าน
บัวมันลูกค้าเพิ่นหลาย
ป้าป้าไปดูสาวดำซิ่งนะ
ลูกค้าเพิ่นหลาย
นั่งรถไปมาแล้ว
นี่ไงเสื้อเหลืองไงดำซิ่งยังไง
บริ
กัปตันนี่ไง
นี่ไงน้องพรสาวดำซิ่ง
แล้ว ดูเด้อเห็นเพื่อเดียวกับหัว
ไอ้ลูกว่าไปไม่เจ้าไปไม่เจ้าคนวะ
ไม่เห็นหรอก
เนี่ยเขา
ไม่ธรรมดาเลยเมียเจ้าของเนี่ยก็อย่างก็เมียเท่าแก่เมียเท่าแก่
ผัวเป็นเฒ่าแก่
ผัวเป็นเท่าแก่
เมียเป็นลูกจ้างเมียเป็นลูกจ้างครับโอ้
หมอนุเป็นกิ๊ก
ฮะ
อะไรนะ
หมอนุเป็นกิ๊ก
ให้พี่ดีกว่า
นู่ นู่
พี่อาจารย์เรื่องทางนี้เขาคงสนใจพี่มากกว่า
ถึงอยากขับรถแล้ว
เพราะว่าเป็นพี่เป็นทั้งขับเป็นทุกอย่างอ่ะทั้งรถแมคโครทั้งอันนี้พี่ช่วยงานเขาได้เยอะอยู่
แม่ไม่มีเงินซื้อใช้
เอาเถอะ
เอาเลยเดียให้ให้แม่ซื้อให้เลยลูกพรุ่งนี้
นู่เขินนู่ไม่กล้าพูดหรอก
น้ำตาเป็นสายเลือด
นู่จะพูดแต่หลังไม้หน้าไม้นู่ไม่ค่อยพูด
ไม่เห็น
พูดอะไรหลังมา
เขินสาวดำซิ่ง
น้ำมันต์หนู
ข้ามาเบิ่งกันหน้าบัดนี้
ร้องไปเลย
อาการเป็นยังไงครับป้าดีขึ้นยัง
เป็นอย่าง
เจ็บข้อ
ก็ให้พุ่งพาไปหาหมอต้องขอหากันมาแต่ก็กรอบคุณหมูว่า
นี่ไงรายงานอยู่นี่
มันไทยอืมอืมไรบ่เจ็บคอเหรอ
รายงานหน่อยอาการน้องน้ำมนต์เป็นไงบ้าง
อาการคือทุเรียนมันอร่อยเกินไป
ดูเรียนไหน
ทุเรียนอร่อยเกินไป
เดี๋ยวนี้ไม่สบายต้องไปหาทุเรียนเลยเดี๋ยวนี้มันจะหายเหรอ
หมูว่านี่อะไรบ้างไง
ซื้อทุเรียนมาให้มากเกินไป
เมื่อวานอาจจะไปร้านทุเรียนที่มันเนื้ออร่อยน้องมนต์บอกว่ามันอร่อยมากเลยผมก็เลยกิน
เอาไอ้มดนั่งมา
หมออิ่มแล้ว
บอก
หนูแรงบ้านน้
เสีย
ไม่
นางวันยุคใหม่
จะมีรำอีกเหรอป้าที่ที่นั่นที่กกอก
ทุกวันเลยวันละห้าสิบ
วันละห้าสิบคน
ทิ้งทวนนะเร่งรอบเร่งรอบขนลุกเลย
เป็น FC คนเดิมไหมป่ะ
มันใหม่
เลื่อมเลื่อมมันเลื่อมม่องม่องๆเลยใช่ไหม
เป็นย่าชี้เห็นไม่เบ้นอ่ะวันนี้ผมไม่เบ้นชี้ผ่านไม่เบ้นมาเนี่ยพรุ่งนี้ผ่านย่าชี้
กินได้ครับวันนี้ตำหูดู
อ๋อทำมาเกือบทุกห้องแล้วค่ะ
ผัดมีแซ่บแซ่บด้วยป่ะ
ไม่ได้แค่ทำห้องเองนะทำเกือบทุกห้องแล้วเพราะว่าช่างทำงานเสร็จแล้วก็ต้องรีบช่วย
โบโลน่า
แทนห้องไหนสรุปห้องห้องไหนนะคะ
ห้องนี้แบบกว้างดีฮะห้องนี้กว้างดีอ่ะ
ห้องนี้นะครับ
ห้องนี้แหละผู้หญิงกว้างดีผู้ชายก็นอนห้องละสองคนเลย
ไม่นอกมากับใครป้า
จริงๆก็นอนกับลุงพื้นก็ได้
ผมรอกับลุงคุณอยู่แล้ว
อืมทำนอกก็มีสาม
หรือว่าลุงจิมจะมาอยู่ห้องนี้
อะไรนะ
จะนอนแค่นี้ก็ได้
อะไร
ว่าลุงจิมจะย้ายมาอยู่ห้องหนูก็ได้
ไม่ย้าย
มันเป็นสามห้องพี่อาจจะไม่นอนเต็นท์ทำไมฮะมีสามห้องจะนอนเต็นท์ทำไม เดี๋ยวก็เป็นประเด็นลุงจิมกับลุงฟื้นก็นอนด้วยกันได้ลุงพันก็นอนพี่แอนก็นอนจบ
ไม่ยาก
ำตีแมงวันกันหน้า
หมอลงหมอนหลับแล้ว
หลับแล้วแกนอน
เมื่อคืนนี่นอนคนเดียวยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้เรื่อง
แน่เหรอลุงจิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับผม
เราก็มาอัปเดตห้องครับ
ถามถามคันหรือเปล่า
ห้องนี้น่าจะเป็นลุงพันธุ์กับหมวดปืนส่วนห้องโน้นลุงจิม
ยาว
ผมเดาเอานะ
โอ้ยทำไมเราไม่เช็ดมันไม่ได้หรอกจริงมันแข็ง
แถวแถว
ลุงจิมโทรศัพท์เขาโทรศัพท์เขา
รับไม่ได้
มีกี่ห้องห้องตัวเองไม่เช็คเอา
ครับ อะไรป้าห้องผม
ให้เขาไปเช็คให้
เช็คอยู่แล้วป้า
เอ
พี่เอ็มพีเดี๋ยว
เย็นนี้เราจะลื้อ
พี่แอนอยู่ก็กว้าง
เพราะว่ามันไม่เยอะ
พี่แอนก็ซื้อผ้าม่านมาติดกระจก
นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
อ๋อเต็นท์ใส่ข้างในอีกรอบนึง
ที่นอนสูง
เอาแค่ไปวางแล้วก็เต็นท์วางวางวางมันแค่
ไม่นอนพื้นนะ
ได้แล้วยังไม่สุด
โอ้ยปูนกัดหลังเจ้าเดี๋ยวนอนมึงเดี๋ยว
ถ้ามันไม่เรียบร้อยก็นอน
พี่แอน
เต็นท์
มันแค่มันเข้าประตูได้เหรอเนี่ย
บ่ได้
เตรียมได้อยู่
ตะแคงเข้าได้ไหมตะแคงเข้าอ่ะ
ไม่งั้นก็หาเตียงพับแบบของลุงจิมน่ะราคาบดเอาไปให้ข้าเจ้าแม่
บนแลนเล่นบ่เนี่ยเอาแลนอยู่เว้ย
ตลอดมาอย่างไรเยี่ยมตลอด
ทำไมไม่ให้ผู้บ่าวเอาไปให้
บ่าวนูเด้อ
สีขึ้นมาบนสิ
เมียเขายังแน่
ในจังน้อยก็ได้เนาะ
บ่ทันระว่าอย่างอยู่
เยี่ยมตลอดเฮ็ดให้เบาหูอันกระเทือนใจนี่ล่ะ
โอ้ยข้าเจ้าซื้อเฟิร์น
สาวโสดแต่มาแน่ได้อันเมียเขาแล้วแน่ไปแค่นั้น
หลงหักเมียเขา
เอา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 พี่ชัยงดร้องพี่ชัยงดร้อง
ต่อต่อกันเลย
พี่ชัยงดร้อง
ใครใครนุ
ไหนลงมา
ฮะ
ใครหลงรักเมียเขา
ไม่ลองประชดป้าเฉย
ตามสบายใกล้ฟังแล้ว
ๆบอก
ใกล้ฟัง
ใจเย็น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 คอยบอกคอยจาคอยบอกคอยจา
เจ้ามาฟังเอาเด้อเจ้าที่ไปแล้วได้อเด้อ
จบคลิปนี้ไปแน่
ยังยัง
โอ้ยตำมะฮุงกับบ่กินเนาะตำเสียงกับปุ่น
แม่เช้าหนูอิ่ม
กินยังก่อน
ป่าเก่งใจม่วน